น้องระฆังทองสวัสดีค่ะ คลิปนี้มีแนวทางสามรัฐและดาวโจนส์ของเจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงมาฝากนะคะ แนวทางดาวโจนส์ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แนวทางดาวโจนส์คืนนี้เจ๊นุ๊กให้ เด่นที่ เจ็ด และ แปด ค่ะ เม็ดเดียว แปด เจ็ด ฟันที่ แปด นะคะ ตัวเจาะ เจ็ดหก เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหก แปดหนึ่ง แปดสอง ชุดสามตัว ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า หก แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ และนี่คือแนวทางฉบับเต็มที่เจส่งให้ค่ะ แล้วก็สามรัฐนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ